พิ้งกี้เผยความในใจจากเรือนจำ ฝากบุ๋มปนัดดาพูดแทน หลังจากที่พิ้งกี้สาวิกาไชยเดชดาราสาว และคุณแม่ถูกควบคุมตัว พร้อมพวกรวม สิบเก้า คน ในคดีแชร์ forex ทรี ดี ศาลไม่ให้ประกันตัว และถูกส่งตัวไปคุมขังในทัณฑสถานหญิง ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุดคุณบุ๋มปนัดดา เผยในรายการตกมันบันเทิงว่า ความคืบหน้าล่าสุดจากแหล่งข่าว Exclusive ที่ได้เข้าไปเจอกับพิงกี้ โดยในกรณีของพิงกี้จะมีกำหนดชื่อของคนที่อนุญาตให้เข้าเยี่ยม ซึ่งหนึ่งในคนที่สามารถเข้าเยี่ยมพิงกี้ได้ และเป็นคนที่นำข้อความของพิงกี้ฝากมายังบุ๋มปนัดดานั่นก็คือ ทนายของพิงกี้นั่นเอง โดยคุณบุ๋มปนัดดาบอกว่า สิ่งที่พิงกี้กังวลคือข่าว เพราะเขาคงรู้อยู่แล้วว่าต้องเจอกับข่าวอะไร และมีคนเอาไปพูดอะไร ยังไงบ้าง ดังนั้นสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้คือ สิ่งที่น้องพิงกี้ฝากมา ไม่มีการบิดเบือน หนึ่ง กรณีที่ข่าวออกไป บางเรื่องเจ้าตัวยังไม่สามารถมาชี้แจงได้ด้วยตัวเอง อยากขอวอนทุกคน อย่าฟังความข้างเดียว อย่าเพิ่งตัดสินเขา แค่เห็นเอกสารอะไรบางอย่าง อย่าเพิ่งตัดสิน เพราะยังอยู่ในระหว่างพิจารณาคดี ซึ่งต้องใช้ระยะเวลา อยากให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติ เพราะตอนนี้ข่าวถูกบิดเบือนไปมาก อยากให้รอกระบวนการยุติธรรม ถ้าตัวเองทำผิดจริง ก็ยินดีรับผิด ซึ่งบุ๋มปนัดดาได้พูดเสริมว่า ตนเองได้เห็นเอกสารที่ส่งฟ้องพิงกี้ ลั่น ไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นในสื่อ คนละเรื่องเลย ไม่ใช่เลย ที่ดิฉันเห็นไม่ใช่ ดังนั้นอย่าเพิ่งใจร้อน มีอะไรอีกที่เราไม่รู้ และมีรายชื่อใหม่ กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้า สอง สภาพจิตใจตอนนี้ยังเข้มแข็งดี ที่บอกว่าพิงกี้ไม่ยอมตัดผม ไม่มีนะคะ ไม่ได้รับอภิสิทธิ์แต่อย่างใด แต่ได้รับความเมตตาจากแฟนคลับที่อยู่ในนั้น ซึ่งจะมีกลุ่มมุสลิมช่วยดูแลเรื่องอาหารการกิน เป็นกลุ่มที่แยกออกมา ยืนยันไม่ยอมตัดผมไม่เป็นความจริง โดยคนที่ตัดผมก็คือนักโทษที่ได้เรียนตัดผมนั่นเอง ไม่ได้มีคนอื่นเข้าไป เรื่องการตัดผมนะคะ ก็ยังเป็นความสนใจนะคะ จากสื่อโซเชียลทุกช่องทางนะคะ ว่าจะมีอภิสิทธิ์ในการที่จะไม่ตัดผมเหมือนผู้ต้องขังรายอื่นๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมีข่าวอะไรมาอัปเดตนะคะ แม่ตาลก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ